สวัสดีค่ะ วันนี้หมออีจะขอนำเสนอเรื่องราวของเบญจภาคี นางพญาผ้าซิ่นล้านนา นางพญาผ้าซิ่นก็คือสุดยอดของซิ่นทั้งมวล และแน่นอนว่าเป็นของแพงหายากในวงการผ้าโบราณ ซึ่งมีอยู่ ห้า ชนิด เทียบเท่ากับพระเครื่องเบญจภาคีในวงการพระเครื่องเลยทีเดียว ว่ากันว่าหากมีครบทั้งห้าผืนแล้ว ก็จะดึงดูดผ้าโบราณทั้งหลายให้เข้ามาสู่ผู้ที่หลงใหลและสะสม ลองมาติดตามดูนะคะ ว่าเบญจภาคีทั้งห้านั้นมีอะไรบ้าง ลำดับที่หนึ่ง ซิ่นน้ำท่วมบ้านดอยเต่า หรือเรียกตามสำเนียงล้านนาว่าซิ่นน้ำท่วม เป็นชื่อของซิ่นไทยยวนชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในบริเวณที่ถูกน้ำท่วมในคราวสร้างเขื่อนภูมิพลเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งในอดีตเป็นชุมชนโบราณที่มีความเจริญมาก ชื่อว่าบ้านดอยเต่า เป็นซิ่นที่หาได้ยากยิ่งนัก เพราะว่าชาวบ้านชุมชนดอยเต่านี้ได้แตกประสานซ่านเซ็นไปอยู่ที่ต่างๆ หาผู้ที่สืบทอดทอผ้าชนิดนี้แทบไม่มี ซิ่นชนิดนี้โดดเด่นที่ตีนจกโบราณแซมดิ้นซอนไหมที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเป็นความงดงามที่เรียบง่ายตามวิถีชีวิตชาวบ้าน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่างามเหลือเกินจริงๆค่ะ ลำดับที่สอง ซิ่นน้ำปาดฟากท่าอุตรดิตถ์ เป็นหนึ่งในห้าเบญจภาคีที่มีความเชื่อมโยงวัฒนธรรมสองแผ่นดิน เพราะชาวน้ำปาดมีเชื้อสายลาวล้านช้าง อพยพมาจากเมืองหลวงพระบาง มาตั้งถิ่นฐานที่เมืองน้ำปาด สปป.ลาว ภายหลังได้ขยายข้ามแม่น้ำน่าน มาฝั่งตรงข้าม เกิดเป็นชุมชนใหม่เรียกว่าบ้านฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ จึงเกิดการผสมผสานวัฒนธรรมการทอผ้า ที่เดิมปลูกฝ้ายเลี้ยงไหมเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เมื่อตั้งรกรากที่ใหม่ ก็รับเอาวัฒนธรรม ทั้งไทยยวนและไทยลื้อมาผสมผสาน ให้เกิดเป็นผ้าซิ่นที่งดงามเป็นพิเศษ ด้วยเทคนิคมัดหมี่แบบลาว ผสมเทคนิคเกาะล้วงแบบลื้อ และรูปแบบซิ่นที่ต่อตีนจกมีเล็บซิ่น แบบไทยยวนเชียงแสน ความพิเศษของผ้าซิ่นชนิดนี้คือ ไม่ใช่ซิ่นที่ใช้ทอเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน แต่เป็นซิ่นมูลมัง หรือเป็นซิ่นมรดกตกทอดประจำตระกูล ไว้ใช้ในพิธีกรรมที่สำคัญของตระกูลเท่านั้น ลำดับที่สาม ซิ่นวิเศษเมืองน่าน หรือซิ่นหลายน่าน เมืองน่านหรือเมืองนันทบุรี แปลว่าเมืองแห่งความสุขรื่นรม เมืองน่านเป็นแหล่งกำเนิดผ้าซิ่นที่สวยงามหลากหลายชนิด แต่ที่สุดของความงดงาม ความประณีตของผ้าซิ่นเมืองน่าน ก็คือซิ่นวิเศษเมืองน่านนี้เอง ซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือซิ่นวิเศษเชียงแสน เพราะชาวไทยยวนเมืองน่าน คือไทยยวนเชียงแสนที่อพยพมาตั้งรกรากที่นี่ เมื่อครั้งที่เมืองเชียงแสนแตกในปีพ.ศ. สองพันสามามร้อยสี่สิบเจ็ด โดยปกติความงามของผ้าซิ่นเมืองเหนือจะงามที่ส่วนตีนจก แต่ซิ่นวิเศษเมืองน่านนี้งดงามทั่วทั้งผืนผ้า ตั้งแต่ตัวซิ่นจนถึงตีนซิ่น ทอเป็นขั้นปล้องทั่วทั้งตัวซิ่น มีลวดลายที่แตกต่างกันทุกชั้น ไม่ซ้ำกัน เป็นการรวบรวมเอาสุดยอดเทคนิคในการสร้างสรรค์ผืนผ้าของทุกชนชาติมารวมกัน ทั้งยวนลื้อและลาว ใช้เทคนิคในการสร้างผ้าครบทั้งสี่เทคนิค คือจก ขิด เกาะล้วง และมัดก่าน ลำดับที่สี่ ซิ่นตีนจกไหมเงินไหมคำ ราชสำนักเชียงใหม่ เป็นซิ่นที่อยู่ในระดับที่สูงที่สุดในเบญจภาคีทั้งห้า คือใช้ในราชสำนักของเมืองเชียงใหม่ มีความงดงามและสูงค่ามาก เพราะเป็นซิ่นที่ทอด้วยไหมคำ คือใช้กระไหลทองตีเป็นเส้น ตีควบกับไหม แล้วนำมาทอเป็นผืนผ้าและตีนจก เป็นซิ่นที่เป็นมาตรฐานของซิ่นล้านนาทั้งปวง มีลวดลายที่แน่นอนเป็นแบบแผนชัดเจน เป็นต้นแบบให้ซิ่นของเมืองในล้านนา เช่นเจ้านายลำพูนลำปาง ข้าบดีมีเงิน สั่งทอตามแบบนี้ ลักษณะของตัวซิ่นจะเป็นริ้วแนวขวางทั้งตัว ช่วงหัวต่อกับผ้าฝ้าย ช่วงตีนซิ่นต่อกับตีนจกไหมคำ อยู่บนเชิง ปล่อยที่ว่างด้านล่างเป็นผ้าพื้นสีแดง เรียกว่าเล็บซิ่น เส้นที่ต่อเรียงบนเล็บซิ่นเรียกว่าหางสะเปา ลวดลายทอในตีนจก คือลายโคม ภายในมีนกกินน้ำร่วมต้น ขนาบบนล่างด้วยห้องนกสามเหลี่ยม ด้านบนทอซ้อนสองชั้น ด้านล่างซ้อนชั้นเดียว ลำดับที่ห้า ซึ่งเป็นลำดับสุดท้าย คือซิ่นไหมคำเมืองเชียงตุง หรือมีอีกชื่อเรียกว่าซิ่นบัวคำ เป็นซิ่นชนิดเดียวในเบญจภาคีที่ไม่ได้มีแหล่งกำเนิดในประเทศไทย เพราะเป็นซิ่นของราชสำนักไทเขิน แห่งนครเชียงตุง นอกจากจะมีความงดงามโดดเด่นแล้ว ยังมีมูลค่าสูงมาก เพราะเป็นซิ่นที่หาได้ยาก และเชื่อกันว่าเป็นซิ่นอาถรรพ์ที่จะเป็นซิ่นชนิดเดียวที่เลือกผู้เป็นเจ้าของได้ เนื่องด้วยเมืองเชียงตุง เป็นเมืองการค้าระหว่างล้านนาจีนและพม่า จึงรับเอาวัฒนธรรมของชาติต่างๆ มาผสมผสานผ่านผืนผ้าได้อย่างลงตัว ตัวซิ่นจะทอยกมุกด้วยไหมคำ คือการเอาทองคำหรือกะไหล่ทองมารีดเป็นเส้นแบนยาว และเอามาตีเกลียวกับเส้นไหมทอเป็นผืนผ้า ต่อกับส่วนล่างของตีนซิ่นเป็นผ้าไหมจีนสีเขียว ด้านบนตีนซิ่นจะปักลวดลายเป็นลายบัวคำ คือเป็นบัวคว่ำบัวหงาย ใช้เส้นไหมและโลหะมีค่า และอัญมณีมีค่า ส่วนล่างสุดของซิ่นจะติดแถบไหมจีน ตกแต่งด้วยเม็ดดาวเงินแท้ เรื่องราวของเบญจภาคีนางพญาผ้าซิ่นล้านนานี้ เป็นเรื่องราวที่งดงามทรงคุณค่า หากไม่มีผู้บันทึกส่งต่อ ก็อาจจะเลือนหายไปตามกาลเวลา หมออีจึงตั้งใจจะนำมารวบรวมบันทึกไว้ เพื่อสืบทอดสิ่งงดงามนี้ต่อไป ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆ ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ